สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับเบียร์มิตซูปันโปนะครับ วันนี้เราจะพามาชมรถ มิตซูไทรทันนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 704,000 บาทครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เน้นสำหรับ กลุ่มลูกค้าที่เน้นใช้งานบรรทุกของนะครับ อันนี้อยาก ลูกค้าอยากจะติดคอกต่อตู้หรืออะไรที่เราจัดให้ได้หมดนะครับ หรือว่าจะใช้งานแบบเดิมๆบรรทุกของยาวๆหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าจะตามสไตล์หัวเดี่ยวเนาะ ก็จะออกแนวดิบๆหน่อย เน้นใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำ มาต่อที่ตรงไฟนะครับ ไฟนี่จะเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ให้เป็นลำแสงเวลาส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ ก็จะเห็นทัศนวิสัยได้ชัดนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านล่างนิดนึงครับเนี่ยจะเป็น ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหน้าจะเห็นได้ชัดเจนครับผม แล้วก็ถัดลงมาครับ จะเป็นตัว ล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะขอบ 16 นิ้วนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานเลย แต่ ถ้าลูกค้าแบบ จะทุกหนักหน่อยหรือว่าต้องการใช้บรรทุกเพิ่มนะครับ ก็สามารถบอกเราได้จะเป็น ล้อแม็กลายเป็นลายหรือว่าเป็นล้อกระทะผ่าอะไรพวกนี้ ทักบอกเราได้ครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านข้างมาให้ด้วยเวลาเลี้ยวด้านข้างให้รถที่สัญจรได้มองเห็นชัดเจนนะครับ แล้วตรงนี้ครับ เราก็จะติดตัวคิ้วกันศาสตร์มาให้ลูกค้าด้วย เวลาแบบเหนื่อยๆเนาะพักงานนิดหน่อยก็เปิดกระจกอะไรอย่างนี้พักผ่อนนะครับตากลมชิลๆไปกันฝนอะไรอย่างนี้ด้วย ส่วนด้านท้ายกระบะนะครับ ตอนเดียว ต้องบอกว่ากว้างยาวลึก <laughs> กว้างยาวลึกนะครับ นี่ทุกของได้จุใจแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญมี ราวนะครับไว้ เขาเรียกว่าอะไรไว้มัดของเนาะไว้มัดของบรรทุกของอะไรต่างๆนะครับ ให้ล้างของได้สะดวกสบายครับผม ที่สำคัญตัวนี้ มีเป็น 4x4 สติ๊กเกอร์นะครับ เป็นตัวแล้วที่สำคัญยังมี diff lock ให้ด้วยนะคันนี้ diff lock ตัว 4x4 ครับผม โอเค แล้วก็ถัดมาที่ด้านหลังครับ ด้านหลังตรงนี้โคมจะเป็นตรงไฟท้ายนะครับ จะเป็นตัว LED ด้วยนะ จะเป็น LED ด้วย แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวไฟถอยครับผม อันนี้ส่วนด้านท้ายยังมี ขอให้เกี่ยวอีกนะนี่มัดของทั้งด้านข้างทั้งด้านหลังเลย ครับผมแล้วเรามาต่อที่ภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสารตัวนี้จะเป็นสีดำแบบดิบๆเลยต้องบอกว่า หัวเดี่ยวตอนเดียวก็จะเน้นงานดิบๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ จะออกสีเทาๆนะ ไม่ได้สีดำ หรือเปล่า ผมว่าสีเทาอะในสายตาผมนะ โอเค แล้วก็จะมี เดี๋ยวให้มาดูเครื่องเสียงนิดนึง พวกเครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงต่างๆนะครับตอนนี้ก็จะเล่นทั้ง USB AUX วิทยุนะครับ แผ่น CD ก็สามารถใส่ได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มี ตัวปรับขับเคลื่อนนะครับ ไม่ว่าเป็น 2 high 4 high นะครับ แล้วก็ 4 low นะครับตัวนี้ โอเคครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ ที่ได้รับชมตัวไทรทันตอนเดียวไปนะครับ เกียร์ออโต้ราคา 704,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ สนใจ อยากได้เป็นตัวตอนเดียวนะครับ แต่ว่าจะอยากติดอะไรเพิ่มเติม ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นต่อตู้ติดคอกนะครับ หรือว่า อยากได้อะไรพิเศษกว่านี้ ทักเข้ามาหาผมได้ครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์ 099-429-9966 ครับ แล้ววันนี้ผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วย BeeR PUNPRO นะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ